กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา
Lighthouse. Light. Lighthouse. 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 Okay, you say 1, 2, 3. Yes. Yeah. Okay, one more time. Yeah. Yeah. Crib. Crib. Lighthouse. Okay, good. Water ski. Thai word, Thai language. Yeah, scooter. Thai word, scooter. Scooter. Okay. Crib. Thai word for crib. Yeah, หน้า Lighthouse. Lighthouse. ประภาคารก็คืออาคารที่มีไฟครับ เอาไว้เตือนนักเดินเรือ นักเดินเรือหรือชาวประมงให้รู้ว่าใกล้ฝั่งแล้ว หรือศัตรูมาจะได้รู้นะ ไม่ใช่ครับ เขียนคนละอย่างครับ เขียนไม่เหมือนกัน Okay, go, go. Next word we study for today. Okay, go. นี่ When you go to the sea, what can you do there? You can dive, dive ดำน้ำ Okay, we study today. What we need for diving. When you go to the sea, you can go swimming in the sea. You can ride banana boat. You can ride scooter. What else can you do? You can swim. What else? You can walk. You can Collect. You can collect shell. You know shell?
หอยแล้วก็
Seashell. Collect. You pick up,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  pick up. Seashell. หอยทะเล Seashell.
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 Go to the sea. You collect. You pick up, pick up seashell. เก็บหอยทะเล Put in your pocket. Put in, put in. Yeah. Don't throw away. Hey. นี่ Scuba.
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 Okay, write the word on your notebook. Scuba.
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 Scuba. Scuba.
กูบา
Scuba. เครื่องช่วยหายใจครับ ถ้าเราดำน้ำไม่ลึก เคยเห็นไหม ดำน้ำไม่ลึก เอาสวมหน้ากากแล้วก็จะมีสายยางผูกขึ้นไปบนน้ำ น้ำไม่ลึก ถ้าน้ำลึกต้องใส่แทงออกซิเจนข้างหลัง ว่ายไป แต่ถ้า
มันไม่หนัก
น้ำไม่ลึกก็ใช้สกูบา
อาจารย์มันไม่หนักหรอกอาจารย์
ไม่หนัก
อาจารย์เคยแล้วเหรอ
โอ้ เคยนี่ไง โอเคไม่ใช่สกูบา
สกูบา
Scuba.
สกูบา
Yes, scuba. ภาษาไทยเขียนเองได้ไหม เครื่องช่วยดำน้ำ
กูบา สกูบา
ครูบาเลย
เอาไว้ทำอะไรครับ
แล้วโรงเรียน
เอาไว้ช่วยหายใจ
ต้องช่วยหายใจ
ครับ หายใจเองได้ไหมบนน้ำหายใจเองได้ไหม ไม่ได้ เราไม่ใช่ปลา
เราไม่ใช่
เราไม่ใช่ปลา เราว่ายเราหายใจในน้ำไม่ได้ครับ เอาปลาขึ้นมาบนบกปลาตายไหม
ตาย
ครับ เพราะน้ำเป็นบ้านของปลา บนบกเป็นบ้านของสัตว์คนใช่ไหมครับ
กบ
ถ้าเราอยู่ในน้ำเราสู้ปลาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าเราปลาขึ้นมาบกมันสู้เราไม่ได้บ้านใครบ้านมัน ถิ่นใครถิ่นมัน
เอาแล้วจระเข้ขึ้นบก
ใช่ โอเค scuba. You say scuba.
สกูบา
Scuba.
สกูบา
Diver.
ไดเวอร์
Diver.
ไดเวอร์
Diver.
ไดเวอร์
Diver ก็คือนักอะไรครับ นักประดาน้ำ นักดำน้ำได้ไหม
โดนแทง
นักประดาน้ำคือนักอะไรครับ
ดำน้ำ
นักดำน้ำเดียวกันนะครับ ประดาน้ำก็ได้โอเค เน่ เน่ wetsuit.
เวชู
Wetsuit.
เวชู
Wetsuit. ชุดอะไรครับ Wetsuit. When you go diving, you wear wetsuit. ชุดประดาน้ำ ชุดดำน้ำกับชุดดำน้ำ Yeah. Okay. Next word number 4. Diving mask. หน้ากากดำน้ำ Diving mask.
หน้ากากดำน้ำ
Diving mask. Okay. You say diving mask. หน้ากากดำน้ำ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกิน